ยื่นมือไปเนี่ยคือสามารถแท็บมือกับนักกีฬาได้แล้ว รอบนี้จัดให้ทุกท่านครบถ้วนทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกในซีรีส์ Absolute สมบูรณ์แบบที่สุด ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ความสนใจอย่างมากมายเลยนะคะ Absolute East ตอนนี้เต็มแล้วค่ะ เหลือ Absolute West San Fran แอล เอ นะคะ ยังรับอีก ห้า ท่าน ใครสนใจรีบสมัครเข้ามาด่วนเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมิตุกายบินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พวกเราเนี่ยติดงานในช่วงบ่ายจริงๆค่ะเพื่อนๆเลยจะขอทำสรุปเกมนะคะสองเกมที่พวกเราพากย์ใน Payback ความมันแบบนี้ค่ะเพื่อนๆหาได้จาก Payback เลยนะคะ สเต็ปง่ายๆเลยค่ะ สเต็ปแรกนะคะเพื่อนๆต้องมี เอ็น บี เอ League Pass เป็นของตัวเองก่อนค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ คลิกลิงก์ค่ะที่ตูนจะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์แรกด้านล่างเพื่อเป็นการสนับสนุนพวกเราอีกทางนึงด้วยค่ะ มี สอง แพ็กเกจนะคะแพ็กเกจแรก สองพันหนึ่งร้อย บาทดูได้หนึ่ง device ค่ะ แพ็กเกจที่ สอง สองพันเก้าร้อยสิบเก้า บาท สามารถดูพร้อมกันได้ สาม device เลย ติดปัญหาส่วนไหนอยากจะสอบถามอะไรค่ะ เข้าไปถามใน Open Chat ได้เลยค่ะ แล้วก็สเต็ปที่ สอง ค่ะ เพียงแค่เพื่อนๆสมัครเป็นสมาชิก Payback นะคะ ผ่าน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถสนุกกับพวกเราค่ะ ดู เอ็น บี เอ บรรยายไทยไปได้ตั้งแต่บัดนี้จนกระทั่งจบฤดูกาลไปเลยค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ขออีกนิดนึงนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยค่ะอ๋อแล้วก็ตอนนี้ค่ะ Absolute West นะคะเพื่อนๆสี่ที่สุดท้ายค่ะ ใครสนใจรีบแอดไลน์เข้ามาเลยนะคะ เริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนเลยค่ะ วันนี้พวกเราเนี่ยพากย์กันตั้งแต่เช้าเลยหกโมงครึ่ง แอล เอ Lakers ไปเยือน Toronto Raptors เป็นยังไงบ้างคะคู่นี้
สำหรับ lakers นะครับที่แพ้มา สอง เกมติดไม่มีเกมไหนแล้วล่ะครับที่เหมาะในการเอาคืนนะครับแล้วก็กลับมาตั้งหลักใหม่เท่ากับการเจอกับ Raptors ในครั้งนี้ เพราะว่า Raptors ขาดตัวหลักเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่าง Scottie Barnes ที่เจ็บบริเวณกระดูกเบ้าตาขวานะครับยังไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขัน แล้วก็มีอย่างบรูซบราวน์นะครับที่ทำการฟื้นฟูจากการผ่าตัดเข่าครับตัวของเคลลี่โอลินิกก็เจ็บหลังอิมมานูเอลควิกลี่ก็เจ็บบริเวณกระดูกเชิงกรานด้านขวานะครับนี่ถือว่าเป็น สี่ ตัวหลักของทีมเลยนะครับพอไม่มีแบบนี้เนี่ยก็ค่อนข้างลำบาก และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ เปิดเกมมาเนี่ยทุกอย่างครับเป็นไปอย่างที่ทาง แอล เอ Lakers ต้องการไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม การเข้าวงในนะครับของ anthony เดวิสของ lebron james ทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดเลย lebron james เนี่ยยามที่มาเจอกับ Raptors ทีไรตั้งแต่สมัยที่อยู่กับ Cleveland Cavaliers เหมือนเข้ามาเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะครับสบายมากเลยไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม เริ่มเกมมาก็ยิง สาม คะแนนสวบครั้งแล้วครั้งเล่านะครับหลายครั้งมากๆเลยสวบสวบสวบวันนี้เนี่ยยี่สิบเจ็ด แต้ม หก rebound กับ สิบ แอสซิสต์นะครับยิง สาม คะแนนไป ห้า ลูก ตัวของ anthony เดวิสเนี่ยก็ไร้เทียมทานนะครับวงในเนี่ยเฉียบคมมากๆ ยาคอบเพอร์โทรเนี่ยเอาไม่อยู่เลยนะครับ first step เนี่ยก็เร็วกว่า จังหวะข้ามเข้าไปวางบอลจังหวะที่จะหลอกฮุกซ้ายฮุกขวาทำได้หมดเลย วันนี้field goal ก็มีประสิทธิภาพสูงมากๆนะครับ วันนี้จัดไป สามสิบแปด แต้ม สิบเอ็ด rebound ขโมยอีก สาม ครั้ง บล็อกอีก สอง ครั้ง เป็น double double ชั้นเยี่ยม Raptors ที่ขาดตัวหลักช่วงแรกๆเนี่ยโดนเป็นชุดไม่ว่าจะเป็นเกมบุกหรือว่าจะเป็นเกมรับนะครับ เกมบุกเนี่ยสเปะสปะไปหมดเลยยิงก็ผิดพลาด
อืม
เกมรับเนี่ยก็เอาทั้ง เอ ดี เอาทั้ง lebron james ออสตินรีฟหรือว่าใครก็ไม่อยู่เลยนะครับมันก็เลยทำให้บางช่วงเนี่ยทางเลเกอร์เนี่ยนำห่างถึงระดับ ยี่สิบหก แต้มตอนแรกทั้งแอดมินตูนทั้งเพื่อนๆใน Playback นะครับก็ต่างก็เงียบแล้วก็ง่วงมากเพราะว่าเกมมันค่อนข้างขาด
กะว่าสบายแล้ววันนี้สอยชัยชนะแบบชิลๆไปเลย
อืม แล้วตอนแรกก็กะว่าจะสลับไปดูคู่ทีวูกับนักเก็ตก่อนเพราะว่าเกมมันเหลื่อมกันนิดนึงแต่สุดท้าย
อ่าฮะ
Raptors บอกไม่ยอมครับไม่ยอมให้พวกเราเนี่ยเปลี่ยนช่อง ไล่กลับมาครับ run กลับมาเป็นชุดๆเลยได้ผลงานการเล่นที่ยอดเยี่ยมของ
อืม
อาร์ เจ Barrett ที่เปิดฤดูกาลมาตอนแรกเจ็บพอลงมาปุ๊บในฟอร์มดีต่อเนื่องในเกมวันนี้ สามสิบสาม แต้มกับ สิบสอง assist สิบสอง assist เนี่ยเป็น assist ที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขานะครับแถมยังมีการยิง สาม คะแนนการยิง field goal ที่ดีครับระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังได้เกรดี้ดิกอีกคนนึงนะครับอดีต draft อันดับที่ สิบสาม ครับเกมก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งทำไป สามสิบ แต้มนะครับเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตในเกมวันนี้ต่อเนื่องมากๆครับทำไปถึง
อืม
สามสิบเอ็ด แต้มครับเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิต สอง วันติดเลยนี่ถือว่าเป็นผลงานชั้นยอดของเกรดี้ดิกนะครับช่วยทั้งการยิง สามช่วยทั้งข้ามในตอนแรกๆเนี่ยดูก็เหมือนจะไม่ไหวนะครับแต่สุดท้ายเกรดี้ดิกก็ทำได้ดีอย่างดีที่ทางเลเกอร์เนี่ยได้ออสตินรีฟนะครับที่ตอนแรกเนี่ยเหมือนเจ็บข้อเท้าครับต้องออกจากเกมการแข่งขันไปพักหนึ่งแต่เขาก็กลับมาได้นะครับแม้ว่าการยิงวันนี้
ค่ะ
สาม คะแนนจะไม่ทำงานแต่ออสตินรีฟจังหวะที่ต้องทำได้เขาก็ทำได้จริงๆแล้วก็มาได้ดีแอนเจโรรัสเซลนะครับสองคนนี้ช่วยกันทำแต้มได้ดีจากเกมก่อนหน้านี้ที่ผลงานไม่ค่อยดีเกมวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นเกมเรียกความมั่นใจช่วยทดแทนในวันที่รุยฮาชิมุระวันนี้ดูเงียบๆไปแต่พอตอนที่เงียบๆเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยโอ้โหโดน
อืม
Raptor เนี่ย run มาเป็นชุดๆเลยไล่มาเหลือหลักเดียวจังหวะตอนนั้นเกมกำลังอึดอัดอึดอัดครับรุยฮาชิมุระมาจากไหนไม่รู้ยิงสามคะแนนมุมข้างหนึ่งร้อยแปดสิบองศาที่เดิมสองลูกติดเลยครับมันก็เลยทำให้เลเกอร์กลับไปนำสองหลักแล้วก็ค่อยๆประคองตัวนะครับเข้าป้ายไปในท้ายที่สุดเอาชนะไปได้ครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหยุดการพ่ายแพ้สองเกมติดสำเร็จครับ
อืม เอาจริงๆนะจากที่นำยี่สิบ กว่าคะแนนเนี่ยตูก็ไม่คิดเหมือนกันค่ะว่าจะโดน Raptors เนี่ยไล่บี้มาขนาดนี้นะคะโอ้โหช่วงท้ายเกมเนี่ยแอบระทึกอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็ต้องชื่นชม
จริง
Raptors จริงๆนะคะ Lakers เนี่ยทำได้ดีค่ะในการเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษเกมนี้ได้ต้อง สี่สิบเอ็ด ครั้งในขณะที่ Raptors ได้เพียงแค่ สิบสามครั้งเท่านั้นเองแต้มในส่วนนี้นะคะห่างกันต้อง
อืม
ยี่สิบห้า แต้มแล้วค่ะไม่งั้นเนี่ย Lakers เหนื่อยแน่ๆเลยแต้มในส่วนนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า
อืม
เอ ดี ล้วนๆเลยนะคะเนี่ยในส่วนของ
ใช่
เอ ดี เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆนะคะก่อนเกมเฉลี่ย สามสิบจุดหก แต้มต่อเกมจบเกมค่าเฉลี่ยในการทำแต้มก็เพิ่มขึ้นอีกยังคงมีลุ้นค่ะอยู่ใน list เอ็ม วี พี กันต่อไปค่ะ
พอพูดถึง เอ็ม วี พี นะครับเราไปดู เอ็ม วี พี สาม สมัยของ เอ็น บี เอ กันสักหน่อยคู่ที่พวกเราพาคู่ที่สองนะครับเป็นคู่ที่มันที่สุดของวันนี้ก็ว่าได้นั่นคือ Denver Nuggets ครับแชมป์ปี สองพันยี่สิบสาม
อืม
เดินทางไปเยือน Minnesota Timberwolves นี่ถือว่าเป็น Rematch Playoff รอบสองนะครับตอนนั้นเนี่ย T-Wolves จัดการ Denver Nuggets ไปครับสี่ต่อสามวันนี้ Denver Nuggets และก็ T-Wolves ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนนะครับ
อืม
ทางเดนเวอร์ตอนนี้เนี่ยไม่มี เค ซี พี ดันคริสเตียนบราวน์ขึ้นมาเป็นตัวจริง ในขณะที่ทางทีวูฟครับมีการเทรดคาร์ล anthony ทาวไปครับเอาจูเลียสแรนดอลกับดอนเต้ดิวิเชนโซเข้ามา วันนี้ทั้งสองทีมเนี่ยจัดชุดใหญ่ของทีมนะครับมาเจอกันวันนี้ต้องสนุกแน่นอน เริ่มเกมมาทั้ง สอง ทีมสู้กันได้ดีมากๆนะครับเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยได้นิโคลาโยคิชนะครับที่ทำทุกอย่างให้กับทางทีมครับสร้างความไหลลื่นให้กับทางทีมเดนเวอร์นักเก็ตแตกต่างกับทางทีวูฟนะครับที่ทุกคนในทีมเนี่ยช่วยกันเล่นได้ดี ที่สำคัญแต้มจากทัพสำรองเนี่ยแหละครับเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยมีปัญหามากๆเลยตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่บรรดาแฟนแล้วก็บรรดาสื่อส่วนมากเขามองเอาไว้ และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ เฉพาะนาสรีดนะครับเล่นสมก็เป็นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีในฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่อง เขาคนเดียวเนี่ยกดคนเดียวถึง สิบหก แต้มนะครับ คนเดียวทำแต้มมากกว่าทัพสำรองของเดนเวอร์นักเก็ตทั้งทีม นี่ยังไม่รวมดอนเต้ดิวิเชนโซยังไม่รวมนิเคลอเล็กซานเดอร์วอลเกอร์มีบางช่วงเนี่ยทีวูฟเนี่ยนำห่างระดับ สิบห้าสิบหก แต้มนะครับยังดีที่เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยไล่ตาม จบครึ่งแรกทีวูฟเป็นฝ่ายนำไม่มากครับพอเข้าสู่ครึ่งหลังยิ่งสนุกมากครับทั้ง สอง ทีมยังคงสู้แล้วก็บี้กันได้ดีมากๆเลย anthony edward วันนี้เนี่ยยี่สิบเก้า แต้ม สี่ rebound สี่ แอสซิสต์จูเลียสแรนโดก็ทำได้ดีครับ ยี่สิบสาม แต้ม หก rebound กับ เจ็ด แอสซิสต์สู้กับความร้อนแรงของแอรอนกอร์ดอนนะครับสนุกมากวันนี้แอรอนกอร์ดอนก็ยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม นะครับการข้ามเข้าไปทำแต้มการเก็บฟาวล์มีการยิง fadeaway ยากๆก็ทำได้ วันนี้แอรอนกอร์ดอน สามสิบเอ็ด แต้ม สิบเอ็ด rebound ครับเป็น double double เสริมทีมร่วมกับ เอ็ม พี เจ ครับไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์วันนี้ก็มีการยิง สาม คะแนนที่ดี มีการเล่นเกมสวนกลับเร็ว มีการยิงระยะกลาง stroke การยิงต่างๆ ยังคงสวยงามนะครับสำหรับ เอ็ม พี เจ สองคนนี้เนี่ยก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับนิโคลาโยคิชนะครับในวันที่พวกเขาไม่มีจามาลเมอรี่ในช่วง quarter ที่ สาม เป็นต้นไป เนื่องจากจามาลเมอรี่เนี่ยมีการวิ่งไปชนกับจูเลียสแรนโดนะครับจังหวะวิ่งอ้อมสกรีนมา ลูกนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าเออตอนแรกเหมือนไม่มีอะไร แต่ไปไปมาๆครับจามาลเมอรี่ไม่ไหวนะครับต้องเข้าสู่ concussion protocol เฉยเลยมีอาการกระสมองกระทบกระเทือนครับเล่นต่อไปไม่ได้นิโคลาโยคิชก็ยังคงเป็นแกนหลักสำคัญให้กับทางทีมต่อไปนะครับในเวลาที่เหลืออยู่
ค่ะ
วันนี้ก็ทำไป ยี่สิบเก้า แต้ม เก้า rebound กับ สิบสาม แอสซิสต์ขาดไปเพียงแค่ rebound เดียวจะเป็น triple double ครั้งที่ สาม ในรอบ ห้า เกมหลังสุด เสียดายแทนนิโคลาโยคิชครับแต่ก็ไม่เป็นไรในช่วงท้ายๆช่วง quarter ที่สี่เนี่ยโอ้โหเดนเวอร์นักเก็ตทำแต้มรัวๆมีการ
อือฮึ
run เป็นชุดๆเลยนะครับไปไปมากลับมานำทีวูฟเฉยเลยแฟนๆในสนามนี่ถึงกับช็อก
ค่ะ
แต่ทีวูฟยังไม่ยอมง่ายๆครับแต่จุดหนึ่งเนี่ยต้องชื่นชมรูดี้โกแบร์นะครับแม้ว่าในเกมวันนี้เนี่ยรูดี้โกแบร์จะออกลูกตุกติกสักนิดหนึ่ง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นลูกจังหวะยกศอกขึ้นไปโดนบริเวณกึ่งปากกึ่งคางของนิโคลาโยคิชนะครับลูกนั้นโดนเป็นฟาวล์รุนแรงระดับหนึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้ค้านสายตาใครๆนะครับลูกนี้สมควรที่จะต้องโดนเพราะว่าการฟาวล์เหนือไหล่ขึ้นไปเนี่ยแล้วไปโดนบริเวณหน้าบริเวณคางเนี่ยส่วนมากจะเป็นฟาวล์รุนแรงระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่อีกจังหวะหนึ่งเนี่ยแหละครับในช่วงท้ายเกมครับเป็นจังหวะที่คริสเตียนบราวน์เนี่ยเขาลุยเข้าไปแล้วก็ หนึ่งสอง
อือฮึ
ปั๊มขาคู่ยัดห่วง สอง มือใส่หน้ารูดี้โกแบร์จังหวะลงมาเนี่ยคริสเตียนบราวน์เนี่ยเขาเหมือนสะใจกับตัวเองเขาเหมือนสะใจไปทางแฟนไปทางกล้องมากกว่า ไม่ได้ไปหยามไม่ได้ไปคิดจะไปหยามรูดี้โกแบร์แต่อย่างใด
อือฮึ
แต่ตัวของรูดี้โกแบร์เนี่ยไม่คิดว่าตัวของคริสเตียนบราวน์เนี่ยไปยามหรือเปล่าไม่รู้ เหมือนเข้ามาล็อกคอมันจะ
เหนียวคอเลย
clothesline เลยนะครับ ตอนแรกพวกเราสองคนเนี่ยยังคิดว่ารูดี้โกแบร์เนี่ยยังไงก็ต้องออกจากเกมการแข่งขันแน่นอน
เออ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกรรมการก็มาตัดสินนะครับ บอกว่าเป็น double technical foul เป็นฟาวล์เทคนิคสองคน
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนเป็นคริสเตียนบราวน์ที่ไปเหมือนไปหยามใส่รูดี้โกแบร์แล้วรูดี้โกแบร์ก็เหมือนมีเรื่องมีราว ก็ให้ double technical foul ไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เล่นกันต่อไป ไม่ต้องมายิงลูกโทษใดๆ เพราะว่าโดนทั้งสองฝ่าย
จริงค่ะ เพราะว่าส่วนตัวตูนก็คิดเหมือนกันว่าน่าจะโดนไล่ออกจากการแข่งขันนะ
อืมใช่ไหม
แล้วหลังจากจบเกมเนี่ยน่าจะต้องโดนปรับตามหลังไปด้วย
อืม
แต่แล้วก็ไม่เกิดอะไรขึ้น น่าคิดเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าจังหวะนี้ค่ะ เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้าง แต่คือคริสเตียนบราวน์เนี่ยตูนก็รู้สึกเหมือนกันนะ แต่ว่ามีจังหวะที่แบบโดนตัวกันนิดนึงกับรูดี้โกแบร์ก่อนที่จะโดนเหนี่ยวคอ ก็เลยไม่รู้ว่ากรรมการเลยอาจจะมองว่าเข้าไปโดน แต่มันก็มันเป็นจังหวะที่มันตามไปจริงๆเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์มามาฟังกันบ้างค่ะ
อืม แต่พอได้เล่นต่อไปนะครับรูดี้โกแบร์ยังคงได้อยู่ในสนามเนี่ยเขาก็ทำผลงานของตัวเขาได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้มรอบๆปากห่วงการ
อืม
rebound การเล่นป้องกันต่างๆ วันนี้เนี่ยสิบเจ็ด แต้ม สิบสี่ rebound นะครับแล้วก็อีกสาม assist เป็น double double ต่อสู้กับนิโคลาโยคิชได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าหลายๆต่อหลาย play เนี่ยจะโดนนิโคลาโยคิช spin ไปวาง หรือว่าจะเป็นการทำแต้มง่ายๆก็ตาม แต่โกแบร์ก็สู้เต็มที่ และสุดท้ายครับก็มาได้ ห้า แต้มติดจาก anthony edward นี่แหละจากการยิง สาม คะแนนก่อน แล้วก็เข้าไป floater ระดับประมาณสัก
อืม
เจ็ด ฟุตหน้าห่วง ลงไป ห้า แต้มนั้นเนี่ยสำคัญมากๆ ทำให้ทีมเนี่ยกลับขึ้นมานำและสุดท้ายก็เป็นรูดี้โกแบร์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาเก็บลูกโทษ ตอนแรกยังคิดว่าน่าจะพลาดลูกโทษสักครั้งหนึ่งนะและทำให้เดนเวอร์นักเก็ตยังคงมีโอกาส แต่พอยิงลูกโทษลงไปครบ สอง ลูกนะครับก็เลยทำให้ทีวูฟเนี่ยนำสามแต้ม เวลามันเหลือไม่มากพอครับสุดท้ายเนี่ยบอลมาอยู่กับนิโคลาโยคิชทุกคนก็รู้ดีว่าจะต้องพยายามยิง
ค่ะ
สาม คะแนนเพื่อตีเสมอ ตัวของรูดี้โกแบร์ก็สไลด์ตามตัวประกบดีมากนะครับ แล้วก็ไม่ฟาวล์ลูกนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ทั้ง anthony edward ห้า แต้มติด มาได้ลูกโทษสำคัญจากรูดี้โกแบร์แล้วก็เกมรับของรูดี้โกแบร์ในท้ายที่สุดก็เลยทำให้ทีวูฟเนี่ยยื้อเอาชนะไปได้นะครับ ต้องบอกว่ากลับมาชนะได้ดีกว่า เพราะว่าตอน quarter ที่สี่เนี่ยโดนนำไปแล้ว
ใช่ค่ะ
กลับมาชนะได้ หนึ่งร้อยสิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบหก สนุกจริงๆครับเกมนี้เดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยก็แพ้อีกเกมหนึ่ง หลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ย anthony edward กลายเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มในช่วง
อืม
ห้า เกมแรกของฤดูกาลนะครับมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีวูฟนั่นคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยเขาทำไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยต้องการอีกแค่ ยี่สิบ แต้มจะทำลายสถิติของเควินการ์เน็ตที่ทำเอาไว้ในปี สองพัน ตอนนั้นเควินการ์เน็ตเนี่ยทำเอาไว้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า วันนี้จัดไป ยี่สิบเก้า แต้มครับ anthony edward ก็เลยทำไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แต้มในช่วง ห้า เกม ไม่เคยมีใครของทีวูฟทำได้มาก่อนครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของทีมเลย และในอนาคตเชื่อว่า anthony edward เนี่ยจะต้องทำลายสถิติอีกหลายต่อหลายอย่างของทีวูฟครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันเป็นทีมของเขาจริงๆ
จะบอกว่ามันก็น่าคิดเหมือนกันนะคะมิเน่ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยรูดี้โกแบร์เกิดโดนไล่ออกจากการแข่งขันไปก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผลเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดนเวอร์นักเก็ตตอนนี้น่าเป็นห่วงมากๆนะคะก็คือทัพสำรองแต้มจากทัพสำรองของเขาเนี่ยอยู่ท้ายตารางมากเป็นอันดับที่
จริง
ยี่สิบแปด ไหวไหมไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเกิดขึ้นกับเดนเวอร์นักเก็ตค่ะเกมวันนี้ก็โดนเผาไปค่ะแต้มจากทัพสำรองเนี่ยนะคะ สามสิบเอ็ดต่อสิบสาม แล้วอย่างนี้จะสู้ยังไงไหวล่ะคะตัวจริงแบกจะให้แบกแค่ไหนก็ลำบากอยู่ดีค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือจามาล เมอรี่ค่ะที่เข้า concussion protocol นะคะเราก็ต้องมารอติดตามชมกันว่าตัวของจามาลเนี่ยจะสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่เพราะว่าในส่วนนี้มันขึ้นอยู่กับแล้วแต่นักกีฬาแล้วแต่ตัวบุคคลจริงๆเขาจะต้องผ่านการทดสอบทั้งหมดให้ได้ก่อนค่ะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการ
อืมอืม
speed การวิ่งซิกแซกหรือการกระโดดต่างๆนะคะก็ขอให้จามาล เมอรี่นะคะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันแล้วก็ทำผลงานของตัวเองได้สักทีนึงค่ะอย่าให้แบบต้องเบรกนานเลยนะคะแฟนๆอย่างพวกเราเนี่ยจะได้ชมผลงานที่ยอดเยี่ยมของเดนเวอร์นักเก็ตนะคะเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะเกมวันนี้ใครดูกับพวกเราใน
อืม
Payback บ้างมันแค่ไหนคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะเพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้ เจ็ดโมงนะคะ
จัดไปครับ